อนิจจัง ทุกสิ่งกำลังแปรเปลี่ยนอย่างไม่อาจหยุดยั้งได้ แม้ในขณะนี้ที่คุณกำลังอ่านอยู่ ความรู้สึกในใจคุณก็เปลี่ยนไปทีละเสี้ยววินาที เหมือนแสงสีที่ค่อยเลือนหายแล้วเกิดใหม่ซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่มีช่วงใดที่ชีวิตจะหยุดนิ่งจริงๆ และเพราะความเปลี่ยนแปลงนี้เองที่ทำให้เรามักไขว่คว้าหาสิ่งมั่นคง แม้รู้ดีว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป ทุกลมหายใจคือบทเรียนแห่งความไม่เที่ยง สอนให้เรามองโลกด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้น รับรู้ว่าแม้ความสุขก็ผันแปร แม้ความทุกข์ก็ผันแปร ไม่มีอะไรเป็นอย่างเดิมแม้เพียงชั่วครู่เดียว ทุกขังไม่ใช่ความหมายว่าชีวิตมีแต่ความเจ็บปวด แต่คือการชี้ให้เห็นตามจริงว่า เมื่อเรายึดมั่นในสิ่งที่เปลี่ยนแปลง ใจก็ย่อมเกิดความกดดัน ความคับแคบ ความไม่สมหวัง ความคาดหวังที่บีบเราไว้จนหายใจไม่ทั่วท้อง เมื่อเราพยายามจับสิ่งที่กำลังเลื่อนไหลเหมือนกระแสน้ำ มือเรายิ่งเกร็ง ใจเรายิ่งเหนื่อย และการเหนื่อยนี้เองคือทุกข์ แต่ทุกข์ไม่ใช่ศัตรู มันคือสัญญาณเตือนว่าถึงเวลาวางเบาลง ถึงเวลาปล่อยพื้นที่ให้ใจได้พัก อนัตตา เมื่อพิจารณาลึกลงไป เราพบว่าร่างกายใจนี้ไม่ได้เป็นของเราอย่างแท้จริง ความคิดหนึ่งผุดขึ้นแล้วดับ ความรู้สึกหนึ่งผ่านเข้ามาแล้วจางหาย ไม่มีตัวตนถาวรให้ยึดมั่นได้จริง เหมือนท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ เมฆเพียงเคลื่อนผ่านไป แต่เราไม่ใช่เมฆเหล่านั้น เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจก็จะคลายจากการบังคับควบคุมสิ่งทั้งหลาย เราเริ่มเห็นความเป็นอิสระของชีวิต เห็นว่าความเป็นฉันที่เคยหนักแน่นนั้น แท้จริงเป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดขึ้นชั่วคราว หลักไตรลักษณ์จึงไม่ใช่คำสอนให้หวาดกลัวโลก แต่เป็นประตูให้เรามองเห็นธรรมชาติที่เป็นจริง ให้เราอยู่กับชีวิตด้วยสติ ด้วยความเบาสบาย ด้วยหัวใจที่เปิดกว้างมากขึ้นกว่าเดิม และเมื่อเรายอมรับความไม่เที่ยง เข้าใจความเป็นทุกข์อย่างอ่อนโยน และเห็นความไม่มีตัวตนตามความจริง ใจก็จะเริ่มวาง เริ่มโปร่ง และเริ่มมีพื้นที่ให้ความสงบงอกงามขึ้นอย่างเงียบๆ
เมื่อใจค่อยๆ เปิดรับความจริงแห่งธรรม สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องบังคับคือ พื้นที่ว่างภายในที่เริ่มกว้างขึ้นทีละน้อย ราวกับหมอกที่เคยปกคลุมอยู่หนาแน่นกำลังค่อยๆ จางลง จนเผยให้เห็นความสว่างที่อยู่ใต้หมอกนั้นมาตลอด ที่จริงแล้วแสงนี้ไม่เคยหายไปไหนเลย เพียงถูกบดบังด้วยความยึดติด ความเชื่อเดิมๆ และภาพในหัวที่เราสร้างขึ้นเองโดยไม่รู้ตัว เมื่อความว่างนี้เริ่มแจ่มชัดขึ้น เราจะสังเกตได้ว่าความรู้สึกหลายอย่างที่เคยรุนแรงจนควบคุมไม่ได้ กลับแผ่วลงอย่างประหลาด ไม่ใช่เพราะเรากดทับมัน แต่เพราะการมองเห็นตามจริงทำให้มันไม่มีเชื้อให้ลุกไหม้ต่อ ความโกรธที่เคยพุ่งขึ้นทันทีเมื่อเห็นสิ่งไม่ถูกใจ กลับกลายเป็นเพียงไออุ่นเบาบางที่ลอยผ่านผิวใจ ความเศร้าที่เคยหนักเหมือนก้อนหิน กลับผ่อนลงจนเรายังพอหายใจได้เต็มเนื้อเต็มตัว นี่คือผลของการไม่เข้าไปสวมบทบาทเป็นเจ้าของความรู้สึกเหล่านั้น ยิ่งเราพิจารณาอย่างไม่เร่งรัด ความจริงของอนิจจังจะยิ่งขยายตัวเหมือนวงน้ำที่แผ่ออกไปไกลไม่รู้จบ เราเริ่มเห็นว่าแม้แต่ความคิดที่ดูมั่นคงที่สุดก็เปลี่ยนไปได้โดยง่าย ความเห็นที่เราเคยมั่นใจเต็มร้อย กลับกลายเป็นเพียงมุมมองชั่วคราว เปลี่ยนตามประสบการณ์ ตามสภาวะแวดล้อม ตามอารมณ์ที่เกิดขึ้นในชั่วขณะนั้น เมื่อเห็นชัดเช่นนี้ ความดื้อดึงที่เคยแน่นในใจจะคลายตัวลงอย่างเงียบๆ เหลือเพียงความนุ่มนวลที่พร้อมจะรับฟังโลกมากกว่าเดิม ส่วนความจริงของทุกขังในมุมลึกที่สุดนั้น จะเผยตัวออกมาในยามที่เราเริ่มซื่อตรงกับความรู้สึกของตนเอง ไม่หลบ ไม่หลอกตัวเอง ไม่ผลักสิ่งที่ไม่ชอบทิ้งไปเหมือนเดิม เมื่อเราเห็นความไม่พอใจเล็กๆ ในใจโดยไม่รีบด่วนหาเหตุผลแก้ต่าง เราจะพบว่าทุกข์ไม่ได้มีอำนาจมากมายอย่างที่เคยคิด มันเกิดขึ้นตามเงื่อนไขของมัน และดับไปเมื่อเงื่อนไขเปลี่ยน ความซื่อตรงนี้เองที่ทำให้ใจไม่ต้องเผาผลาญพลังงานเกินจำเป็น และในความซื่อตรงนี้เอง ความลึกของอนัตตาจะเริ่มแสดงความจริงอย่างแผ่วเบา ไม่ใช่ผ่านถ้อยคำ ไม่ใช่ผ่านความคิด แต่ผ่านประสบการณ์จริงของการปล่อยวางแบบไม่ต้องพยายาม เราเริ่มเห็นว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่สิ่งที่เราต้องรับผิดชอบในแง่ของความเป็นเจ้าของ มันเป็นเพียงแขกที่มาเยือนแล้วก็ไป เมื่อไม่ไปยึดว่าเป็นของเรา ใจก็ไม่ได้ถูกดึงไปตามแรงเหวี่ยงของมันเหมือนแต่ก่อน และนี่ทำให้เราเห็นโลกด้วยสายตาที่เบากว่าที่เคยเป็น เมื่อความเข้าใจนี้สะสมทีละเล็กทีละน้อย ความสงบชนิดหนึ่งจะค่อยๆ แทรกตัวเข้าสู่ชีวิตประจำวัน เป็นความสงบที่ไม่ต้องอาศัยเงื่อนไขภายนอก ไม่ต้องพึ่งเสียงปลอบโยน ไม่ต้องการการหนีปัญหา แต่เกิดจากการยืนอยู่บนความจริงของธรรมชาติอย่างมั่นคงและอ่อนโยนในเวลาเดียวกัน ความสงบนี้ไม่ใช่การนิ่งเฉย แต่คือการเคลื่อนไหวอย่างรู้เท่าทัน การรับมือทุกเรื่องด้วยใจที่เปิดกว้าง พร้อมยอมรับทั้งความสมหวังและความผิดหวังอย่างเสมอกัน ในแต่ละวันที่เราค่อยๆรู้จักไตรลักษณ์มากขึ้น เหมือนเราได้เดินกลับเข้าไปยังบ้านเดิมของใจ บ้านที่ไม่มีฝุ่นแห่งความยึดถือ ไม่มีเสียงตะโกนของความอยาก ไม่มีเงาของความกลัวคอยบดบัง เหลือเพียงความเรียบง่ายที่ลึกซึ้ง ความอ่อนโยนที่หนักแน่น และความสงบที่ไม่ต้องพยายาม
เมื่อเรายอมเปิดใจรับความจริงของไตรลักษณ์ สิ่งหนึ่งที่เริ่มเปลี่ยนแปลงคือ สายตาภายในที่ค่อยๆ คมชัดขึ้น เราเริ่มมองเห็นความเคลื่อนไหวของจิตอย่างละเอียด เห็นอารมณ์ที่กระเพื่อมเพียงเบาบาง เห็นความคิดที่โผล่ขึ้นมาอย่างไม่มีใครเชื้อเชิญ และเห็นมันเลือนหายไปโดยไม่ต้องไล่ให้เหนื่อย เหมือนเฝ้ามองละอองแสงที่ลอยผ่านม่านบานหนึ่ง เงียบ ช้า แต่ลึกจนสัมผัสใจ เมื่อใจเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงนี้โดยไม่ต้องพยายามตัดสิน ความเข้าใจในอนิจจังก็จะค่อยๆ ซึมเข้าไปในทุกลมหายใจ เราเริ่มหยุดต่อสู้กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า หยุดบีบคั้นตัวเองให้ต้องเป็นอย่างที่ใจอยาก ความผ่อนคลายเล็กๆ จะเกิดขึ้นโดยไม่ต้องเสแสร้ง เป็นความโล่งที่ไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการยอมรับว่าเราไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกอย่างในโลกนี้ เมื่อความจริงของทุกขังได้ถูกมองเห็นอย่างตรงไปตรงมา โดยปราศจากการตีความเกินจริง ใจก็จะเริ่มนุ่มลง ความดื้อรั้นค่อยๆคลายตัว เหมือนประตูที่เคยปิดตายค่อยๆเปิดออกทีละคืบ เราเริ่มยอมรับได้ว่า ความเจ็บปวดหลายอย่างไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ภายนอกเท่านั้น แต่เกิดจากแรงยึดมั่นภายในใจเรานี่เอง และเมื่อเห็นชัดเช่นนี้ ความทุกข์บางส่วนที่เคยหนัก ก็จะเหมือนถูกยกออกจากบ่าแบบไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะปัญหาหายไป แต่เพราะใจไม่ได้แบกมันด้วยน้ำหนักเดิมอีกต่อไป ลึกลงไปกว่านั้น ในมิติของอนัตตา เราจะเริ่มสัมผัสได้ว่า ความคิดและอารมณ์ไม่ใช่ตัวเราตลอดเวลา พวกมันเพียงเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยที่สั่งสมกันมา และดับไปตามจังหวะของมันเอง ไม่มีใครอยู่ข้างหลังคอยสั่งให้ความโกรธเกิด ไม่มีเจ้าของคอยคุมให้ความเศร้าต้องมา ทุกอย่างล้วนเป็นกระแสธรรมชาติที่เคลื่อนไหวแล้วผ่านไป เมื่อเราหยุดสับสนว่ากระแสนั้นคือตัวเรา ใจก็จะเริ่มเป็นอิสระแบบที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน และในความอิสระนั้นเอง เราเริ่มรู้สึกถึงความเงียบชนิดหนึ่ง ที่ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นความเงียบที่มีชีวิต อุ่น และอ่อนโยน ความเงียบที่ช่วยให้เราได้มองเห็นสิ่งเล็ก ๆ ที่เคยมองข้าม เห็นอารมณ์ที่เคยพัดแรงจนไม่รู้ทิศ เห็นความปรารถนาที่ทำให้เราวิ่งไม่หยุด ทั้งหมดค่อยๆ ชะลอตัวลง จนเราสามารถมองเห็นมันด้วยสายตาใหม่ สายตาที่ไม่ผลักไสและไม่ดึงรั้ง ไตรลักษณ์จึงไม่ใช่หลักธรรมที่ทำให้เราต้องเศร้าหรือถอดใจ แต่เป็นคำสอนที่เปิดพื้นที่ให้ใจได้พักจากความเหนื่อยล้าอันยาวนาน เป็นเหมือนแสงบางๆที่ส่องเข้ามาในห้องที่ปิดมืดมานาน ไม่ได้เร่งเร้าให้รีบตื่นรู้ แต่ค่อยๆทำให้เราเริ่มเห็นว่า ความสงบแท้จริงอยู่ตรงที่เรายอมรับความจริง อยู่ตรงที่เราปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติของมัน โดยไม่ต้องควบคุมเกินจำเป็น เมื่อใจเริ่มเดินเข้าสู่ความเข้าใจนี้ แม้เพียงทีละก้าวเล็กๆ ความเบาสบายก็จะค่อยๆ ซึมลึกเข้าไปในชีวิตประจำวันทำให้เรามองโลกด้วยความอ่อนโยนขึ้น มีพื้นที่ให้อภัยมากขึ้น และมีความสงบแบบที่ไม่ต้องพึ่งการหนีหรือการปิดตา เพราะเราเห็นแล้วว่า ทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีใครผิดแท้จริง ไม่มีใครถูกแท้จริง มีแต่ธรรมชาติที่กำลังเคลื่อนไหวอย่างงดงามและซับซ้อนตามวิถีของมัน
เมื่อเราดำเนินชีวิตด้วยการเห็นความจริงของไตรลักษณ์ในทุกอิริยาบถ ชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ ไม่ใช่การเปลี่ยนที่ฉูดฉาดหรือหวือหวา แต่เป็นความเปลี่ยนที่ลึกระดับโครงสร้างภายในใจ เหมือนน้ำใต้ดินที่ค่อยๆไหลมารวมกัน จนกลายเป็นแหล่งน้ำอันใสเย็น โดยที่ไม่มีใครได้ยินเสียงของมันเลยแม้เพียงครั้งเดียว เมื่อใจเริ่มชินกับการเห็นตามจริง เราจะสังเกตว่าความติดยึดในคำพูดของคนอื่นลดลง ความหวั่นไหวต่อคำชมและคำตำหนิก็ไม่รุนแรงเหมือนเดิม เพราะใจเริ่มรู้ทันว่าคำพูดทั้งหลายก็เป็นเพียงเสียงที่เกิดขึ้นแล้วดับไป เหมือนก้อนเมฆที่ผ่านฟ้า ไม่ใช่สิ่งที่ควรจับเอามาเป็นตัวตนของเรา ความสงบจึงเกิดขึ้นโดยไม่ต้องปิดหู ปิดตาหรือปิดใจ แต่เกิดจากความเข้าใจว่าทุกสิ่งทำงานตามธรรมชาติของมันอย่างเรียบง่าย และเมื่อเรายอมรับความไม่เที่ยงได้มากขึ้น ความกลัวต่อการสูญเสียก็จะจางลงอย่างแผ่วเบา ไม่ใช่เพราะเราไร้หัวใจหรือด้านชา แต่เพราะเราเริ่มเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่การทำร้าย มันคือกระแสที่พาชีวิตไปข้างหน้าเสมอ และทุกสิ่งที่เคยกลัวว่าจะหายไป แท้จริงแล้วก็เป็นเพียงสิ่งที่ไม่เคยอยู่ได้อย่างถาวรตั้งแต่แรก เมื่อเห็นชัดเช่นนี้ ความเจ็บปวดจากความผูกพันที่มากเกินไป ก็จะค่อยๆ แปรเป็นความรักที่อ่อนโยนขึ้น เป็นความผูกพันที่ไม่พันธนาการใครทั้งตัวเองและผู้อื่น ในทำนองเดียวกัน การเห็นทุกข์อย่างตรงไปตรงมาทำให้เราเข้าใจว่าชีวิตไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้สมบูรณ์แบบ แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อให้เราเรียนรู้ ปล่อยวาง และเติบโตจากสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อใจยอมรับว่าทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทาง เราจะหยุดตั้งคำถามว่าทำไมมันถึงเกิดกับเรา และเริ่มตั้งคำถามใหม่ว่า เราจะรู้เท่าทันมันอย่างไร เราจะก้าวผ่านมันด้วยความเข้าใจได้อย่างไร การเปลี่ยนคำถามนี้เพียงอย่างเดียว ก็ทำให้ใจเปลี่ยนทิศของการเติบโตไปโดยสิ้นเชิง ลึกที่สุดแล้ว การเห็นอนัตตา ช่วยปลดโซ่ตรวนที่มัดใจเราไว้กับภาพตัวตนที่เราสร้างขึ้น ภาพที่พยายามจะสมบูรณ์แบบ ภาพที่ต้องเป็นที่ยอมรับ ภาพที่ต้องไม่พลาด ต้องไม่ล้ม ต้องไม่เปราะบาง เมื่อเรารู้ว่าภาพเหล่านี้ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ใจก็จะเริ่มเบากว่าเดิมหลายเท่า เหมือนวางของหนักที่แบกมานานโดยไม่รู้ตัว ความเบานี้เองที่ทำให้เรายิ้มง่ายขึ้น ให้อภัยเร็วขึ้น และใช้ชีวิตแบบไม่ต้องต่อสู้เกินความจำเป็น
และสุดท้ายเมื่อไตรลักษณ์ค่อยๆ กลายเป็นแว่นที่เราใช้มองโลก ความสัมพันธ์กับตัวเองก็จะเปลี่ยนไป ความกดดันที่เคยมีต่อหัวใจตนเองจะลดน้อยลง เหลือเพียงความเมตตาที่ค่อยๆ ซึมเข้าทุกช่วงชีวิต ความเมตตาที่ไม่ใช่ความสงสาร แต่เป็นความเข้าใจในธรรมชาติของการเกิดขึ้นและดับไป เป็นความอ่อนโยนที่เกิดจากการเห็นว่าไม่มีสิ่งใดผิดที่มันจะเป็นเช่นนั้น